ยากแล้วเนาะ
ซุ่มน้อยแหงแล้วว่าซั่น ไม่เชื่อกันเลย
<laughs> ว่าจะได้น้อยแห้งแล้วติ
อืมซุ่มมันเป็นน้อยแหงแล้วจังเอาไหม
เออ อันนี้แต่ว่ามันกันพร้อม
ต้องเอาย่ำนี่
จะลีออกหมด
แม่นมันจะรีออกเบิด
แต่ว่าฤดูกาลนี้แหละเป็นฤดูกาลย้ายต้นไม้เห็นปะ
รีออกแน่ แม่นใหญ่ยามนี้
โอ้ขอบคุณหลายๆ
ฝนบ่ได้แล้วว่ะ
เออใหญ่ยามนี้
ว่าฝนบ่ได้
ยามฝนบ่ได้
ว่าฝนบ่ได้อีหลีประตูฟุตบอล ครับคุณวงเดือนสวัสดีเด้อครับคุณวงเดือนที่เขามารับชมครับ
แบ่งแบ่งปันกันไปพุ่นน่ะ
คุณจักริดสิทธิเสนาคุณสุพัฒน์มาสุขข้าวสุกลนคร
พุ่นแผนกไล่สดตัวนี้ เออได้อยู่ ตัวนี้ก็ได้
คอยจะอ่อนเล่าได้แบบนี้เราเล่าอยู่คนเดียวเด้ แต่ว่าเราเป็นคนขยันปานเฮ็ดงานอยู่สิบคนละหลด
ประมาณนี้ละ ย้ายออกไปเพราะว่าย้ายออกจากอันมองเทศแท่งน้ำมาละ
ดอกเห็นหมาก ยอดมันบ่
แล้วเลยย้ายออกไป
ข้ามาเบิ่ง
หาแนวมาสุกถุง
นี่แหละครับ นี่
เอาถุงมาเอาอันนั้นมาห่อเอา
ยอดมันหมากมันจะมาก็เป็นหมาก
หล่อมาก
เออเอาผ้าสแลนมาห่อ
มันอยู่บนกันทุกคนเนาะ
<laughs> ว่าอัดไม่หรอกเอาทั้งสี่แล้วมันค่อยได้เสียงสดได้เว้ากัน เอาไปเว้ามาอัน
คนหลายจังหน่อย
เจ้ามาเอาต้นผักหวานน้ำมารถก็มีแบบที่นี่
ผมก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาให้กำลังใจผลักดันนะครับ กระตุกซุกยูกัน ครับว่าแม่นรถติดตมเนี่ยมากระตุกซุกยู แต่มันเคยค่าเน็ต
แต่ว่าเอาต้นใหญ่มันก็อยากอันนั้นยากได้งวดว่าหันเขาจะเอาต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็เสียวออกมันยังว่าเตี้ยออกจากเถียงหน้ามันเกิดขึ้นมาแหย่เถียงหน้าก็เลยเอาออก
ไปรู้แล้ว
บัดนี้
เพราะว่ามันอยู่มันดันมันไป
คนออกกว้างๆแน่มันค่อยได้นั่นไง
ก็เลยเคยค่าเน็ต
แต่ว่าเอาต้นใหญ่มันก็อยากอันนั้นยากได้งวดว่าหันเขาจะเอาต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็เสียวออกมันยังว่าเตี้ยออกจากเถียงหน้ามันเกิดขึ้นมาแหย่เถียงหน้าก็เลยเอาออก
ไปรู้แล้ว
บัดนี้มักต้นใหญ่ เคียเตอร์น้ำกันนั่นล่ะ เคียเคียเตอร์ ล้านวิวละนี่ <laughs> เคียเตอร์ล้านวิวเอาเบี้ยน้อยก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเขาจะอยากได้ต้นใหญ่
สามปี
ก็เลยว่า
สามปี
อันเป็นเคียเตอร์น้ำกันก็เลยเออเอา
เรียนมือ สูงขึ้นไป
นี่ยังก็แบ่งปันกันไปก็เลยจะ
เพราะมันมันบังมันบัง
ยามฝนแห้งดีหลายเด้อ
มันบังหน้าบ้านเจ้า
ต้นไม้
โอ้ยต้นยามฝนบ่ดี
เด้อ
ยามฝนบ่มันแตกบ่ได้เขาย้ายยามนี่
นั่นน่ะ
นั่นเอ๊ะมัน
แม่นย้าย ปีกายนะก็ย้ายออกมันก็เด็ดเด้ พยายามว่าอย่าให้เบามันแตก เอาเบี้ยน้อยก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเขาจะอยากได้ต้นใหญ่
สามปี
ก็เลยว่า
สามปี
อันเป็น
เรียนมือ
ขี้เตอร์น้ำกันก็เลยเออเอา
สูงขึ้นไป
นี่ยังก็แบ่งปันกันไปพร้อม
ต้องเอาย่ำนี่
จะลีออกหมด
แม่นมันจะรีออกเบิด
แต่ว่าฤดูกาลนี้แหละเป็นฤดูกาลย้ายต้นไม้เห็นปะ
รีออกแน่ แม่นใหญ่ยามนี้
โอ้ขอบคุณหลายๆ
ฝนบ่ได้แล้วว่ะ
เออใหญ่ยามนี้
ว่าฝนบ่ได้
ยามฝนบ่ได้
ว่าฝนบ่ได้อีหลี
<laughs> ว่าอัดไม่หรอกเอาทั้งสี่แล้วมันค่อยได้เสียงสดได้เว้ากัน
มันอยู่บนกันทุกคนเนาะ
เอาไปเว้ามาอัน
คนหลายจังหน่อย
เจ้ามาเอาต้นผักหวานน้ำ
ไอ้ความว่ามันอยู่มันดันมันไป
คนออกกว้างๆแน่มันค่อยได้นั่นไง
กล้วยยังก็บ่ได้คือกัน
แม่แม่นเขาเจ้าย่ายามนี่ต้นผักหวาน
ครับมันเจือนมันแช่แล้วก็มันสิเป็น
เขาเจ้าอยากได้อันต้นใหญ่ บอกเอาต้นไม้ก็บ่อยากเอา เขาเจ้ามักวิธีลัด
คุณบอล ครับคุณวงเดือนสวัสดีเด้อครับคุณวงเดือนที่เขามารับชมครับ
แบ่งแบ่งปันกันไปพุ่นนะ
คุณจักริดสิทธิเสนาคุณสุพัฒน์มาสุขข้าวสกลนคร
พุ่นแผนกไล่ โอ้ยอันอัน มึงดู ก็ไปปลูกข้าวเดียวก็เป็นดอกแล้วเหรอเอาต้นใหญ่
การมีคนงานเป็นสิบคน
คอยเลยหลงเข้าบอกรถกับมีแบบที่นี่
ครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาให้กำลังใจผลักดันนะครับกระตุกทุกยูกัน ครับว่าแม่นรถติดตมเนี่ยมากระตุกทุกยู เห็นไหม
ข้าเจ้าอยากได้อันต้นใหญ่ บอกเอาต้นไม้ก็บ่อยากเอา ข้าเจ้ามักวิธีลัด ปีกายนะก็ย้ายออกมันก็เด็ดเด้ พยายามว่าอย่าให้เบามันแตก ปีกายนะก็ย้ายออกมันก็เด็ดเด้ พยายามว่าอย่าให้เบามันแตก
กล้วยยังก็บ่ได้คือกัน
แม่แม่นเขาเจ้าย้ายย่ำนี่ต้นผักหวาน
ครับมันจืดมันแช่แล้วก็มันสิเป็น
เอาเบี้ยน้อยก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเขาเจ้าอยากได้ต้นใหญ่
สามปี
ก็เลยว่า
สามปี
อันเป็น
เรียนมือ
ขี้เอเตอร์น้ำกันก็เลยเออเอา
สูงขึ้นไป
นี่ยังก็แบ่งปันกันไป
กล้วยยังก็บ่ได้คือกัน
แม่แม่นเขาเจ้าย้ายย่ำนี่ต้นผักหวาน
ครับมันจืดมันแช่แล้วก็มันสิเป็น
<laughs> บ่อัดไม่หรอกเอาทั้งสี่แล้วมันค่อยได้เสียงสดได้เว้ากัน
มันหลวมบ่กันทุกคนเนาะ
เว้าไปเว้ามาอัน
คนหลายจังหน่อย
เจ้ามาเอาต้นผักหวานนำมาเอาเบี้ยน้อยก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเขาเจ้าอยากได้ต้นใหญ่
สามปี
ก็เลยว่า
สามปี
อันเป็น
เรียนมือ
ขี้เอเตอร์น้ำกันก็เลยเออเอา
สูงขึ้นไป
นี่ยังก็แบ่งปันกันไปย่ำนี่ดี
มันบ่เหี่ยวติ
เออ
ย่างย่ำนี่หมายถึงว่าหนึ่งเบามันบ่แตกแล้วก็เวลามันโป่งยอดพร้อมเขาสิเขาสิตื่นโต
ฟังฟังเจ้าของสวนเพิ่นแนะนำผมมาถึงฤดู
ตื่นโตเอาเอาไปนี่ไปรีใบมันออก
ประตูคุณบอล ครับคุณวงเดือนสวัสดีเด้อครับคุณวงเดือนที่เขามารับชมครับ
แบ่งแบ่งปันกันไปพุ่นนะ
คุณจักริดสิทธิเสนาคุณสุพัฒน์มาสุขข้าวสกลนคร
พุ่นแผนกไล่ย้ายออกไปเพราะว่าย้ายออกจากอันมองเทศแทงน้ำมาละ
เห็นปาก ยอดมันบ่
แล้วเลยย้ายออกไป
ข้ามา
หาแนวมาสุกถุง
นี่แหละครับนี่
เอาถุงมาเอาอันนั้นมาห่อเอา
ยอดมัน
หล่อมา
ปากมันจะมาก็เป็นหมาก
เอาผ้าสแลนมาห่อ
ประตูคุณบอล ครับคุณวงเดือนสวัสดีเด้อครับคุณวงเดือนที่เขามารับชมครับ
แบ่งแบ่งปันกันไปพุ่นนะ
คุณจักริดสิทธิเสนาคุณสุพัฒน์มาสุขข้าวสกลนคร
พุ่นแผนกไล่
มันหลวมบ่กันทุกคนเนาะ
บ่อัดไม่หรอกเอาทั้งสี่แล้วมันค่อยได้เสียงสดได้เว้ากัน เว้าไปเว้ามาอัน
คนหลายจังหน่อย
เจ้ามาเอาต้นผักหวานนำ
ไอ้ความว่ามันอยู่มันดันกันไป
คนออกกว้างๆแน่มันค่อยได้นั่นไง
ไอ้ความว่ามันอยู่มันดันกันไป
คนออกกว้างๆแน่มันค่อยได้นั่นไง
อืมยามฝนก็บ่ได้เด้เอา
รีบใบออกแน่
รีใบเบิ่นบ่ครับ
ยามนี้
ฮะ
อืม
ต้องรีใบออกก่อนแม่นบ่ครับ
ต้องรีบใบออก เพราะว่าสิเว้าหยังเขาเลยไปฟังเจ้าเขาเล่นลงฮอดข้ามว่าสิเว้าไป
แม่นบ่เจ้าไปอัดเสียงใส่ไม้เด้อ
ย้ายออกไปเพราะว่าย้ายออกจากอันมองเทศแทงน้ำมาละ
เห็นปาก ยอดมันบ่
แล้วเลยย้ายออกไป
ข้ามา
หาแนวมาสุกถุง
นี่แหละครับนี่
เอาถุงมาเอาอันนั้นมาห่อเอา
ยอดมัน
หล่อมา
ปากมันจะมาก็เป็นหมาก
เอาผ้าสแลนมาห่อพร้อม
บ่
ต้องเอายามนี้
จะรีออกหมด
แม่นมันจะรีออกเบิด
แต่ว่าฤดูกาลนี้แหละเป็นฤดูกาลย้ายต้นไม้เห็นบ่
รีออกแน่ แม่นย้ายยามนี่
โอ้ต้องขอบคุณหลายๆ
ยามฝนบ่ได้แล้ววะ
เออย้ายยามนี่
ถ้าฝนบ่ได้
ยามฝนบ่ได้
ถ้าฝนบ่ได้อีหลี
แต่ว่าเอาต้นใหญ่มันก็อยากอันนั้นยากได้งวดว่าเขาจะเอาต้นใหญ่ ต้นใหญ่เขาเสียวออกมันยังว่าเตี้ยออกจากเถียงหน้ามันเกิดขึ้นมาแหย่เถียงหน้าก็เลยเอาออก
ไปรู้แล้ว
บัดนี้ย้ายออกไปเพราะว่าย้ายออกจากอันมองเทศแทงน้ำมาละ
เห็นปาก ยอดมันบ่
แล้วเลยย้ายออกไป
หาแนวมาสุกถุง
นี่แหละครับ นี่
เอาถุงมาเอาอันนั้นมาห่อเอา
ยอดมันหมากมันจะมาก็เป็นหมาก
หล่อมาก
เอาผ้าสแลนมาห่อมักต้นใหญ่ ครีเอเตอร์น้ำกันนั่นล่ะ ครีเอเตอร์อัน ล้านวิวล่ะนี่ <laughs> ครีเอเตอร์ล้านวิว บอกว่าเอาต้นน้อยต้นน้อยก็มีนี่เบี้ยน้อยก็มีเขาเจ้าบ่อยากเอาเขาจะอยากได้ต้นใหญ่
ข้าวก็อยากได้ต้นเพราะมันมีหน่วยแล้วนะ
โอ้ยต้นมีหนวลแล้วมันก็ใหญ่ตัวนี้ เออได้อยู่ ตัวนี้ก็ได้
คอยจะอ่อนเล่าได้แบบนี้เนาะเล่าอยู่คนเดียวเด้ แต่ว่าเราเป็นคนขยันปานเฮ็ดงานอยู่สิบคนละหลด
ประมาณนี้แหละ ข้าเจ้าอยากได้อันต้นใหญ่ บอกเอาต้นน้อยก็บ่อยากเอา ข้าเจ้ามักวิธีลัด ปีกายนะก็ย้ายออกมันก็เด็ดเด้ พยายามว่าอย่าให้เบามันแตก
กล้วยยังก็บ่ได้คือกัน
แม่แม่นเขาเจ้าย้ายย่ำนี่ต้นผักหวาน
ครับมันจืดมันแช่แล้วก็มันสิเป็น
ย่ำนี่บ่ได้ว่าย้ายย่ำฝนย่ำฝนย้ายบ่ได้บ่มีสิทธิ์ย้าย
อ่าเห็นว่า ปลูกอีหยังคือกันปลูกก้อนหน้าฝนสิมา
แม่น แม่นจังซั่นดิบ่ได้ปลูกใส่ฝนดิ
ปลูกใช้ผลมันสิ
บ่บ่ดี
บ่
ย้ายโอ้ยอันอัน มึงดู ก็ไปปลูกข้าวเดียวก็เป็นดอกแล้วเหรอต้นใหญ่
ป่านมีคนงานเป็นสิบคน
คอยเลยหลงเข้าบอก ข้าเจ้าอยากได้อันต้นใหญ่ บอกเอาต้นน้อยก็บ่อยากเอา ข้าเจ้ามักวิธีลัด
ส่วนนี้เลยค่าเน็ต
แต่ว่าเอาต้นใหญ่มันก็อยากอันนั้นยากได้งวดว่าเขาจะเอาต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็เสียวออกมันยังว่าเตี้ยออกจากเถียงหน้ามันเกิดขึ้นมาแหย่เถียงหน้าก็เลยเอาออก
ไปรู้แล้ว
บัดนี้
มันหลงกันกันทุกคนเนาะ
<laughs> บ่อัดไม่หรอกเอาทั้งสี่แล้วมันค่อยได้เสียงสดได้เว้ากัน เอาไปเว้ามาอัน
คนหลายจังหน่อย
เจ้ามาเอาต้นผักหวานน้ำมักต้นใหญ่ ครีเอเตอร์น้ำกันนั่นล่ะ ครีเอเตอร์อัน ล้านวิวล่ะนี่ <laughs> ครีเอเตอร์ล้านวิวตัวนี้ เออได้อยู่ ตัวนี้ก็ได้
คอยจะอ่อนเล่าได้แบบนี้เนาะเล่าอยู่คนเดียวเด้ แต่ว่าเราเป็นคนขยันปานเฮ็ดงานอยู่สิบคนละหลด
ประมาณนี้แหละ เอาเบี้ยน้อยก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเขาจะอยากได้ต้นใหญ่
สามปี
ก็เลยว่า
สามปี
อันเป็น
เรียนมือ
ครีเอเตอร์น้ำกันก็เลยเออเอา
สูงส้มสายกัน
นี่ยังก็แบ่งปันกันไปย่ำนี้บ่ได้ว่าย้ายย่ำฝนย่ำฝนย้ายบ่ได้บ่มีสิทธิ์ย้าย
จังหวะมันดี อ่าเห็นว่า ปลูกอีหยังคือกันปลูกก้อนหน้าฝนสิมา
แม่น แม่นจังซั่นดิบ่ได้ปลูกใส่ฝนดิ
ปลูกใช้ผลมันสิ
บ่บ่ดี
บ่
ย้ายยากแล้วเนาะ
ซุ่มน้อยแห้งแล้วว่าซั่น
สกล
เงืดเชื่อกันรู้ไหม
ว่าอยากได้น้อยแห้งแล้วติ
อืมซุ่มมันเป็นน้อยแห้งแล้วจังเอาไหม
เออ อันนี้แต่ว่ามันกัน ปีกายนะก็ย้ายออกมันก็เด็ดเด้ พยายามว่าอย่าให้เบามันแตก ย่ำนี่ดี
มันบ่เหี่ยวติ
เออ
ย้ายย่ำนี่หมายถึงว่าหนึ่งเบามันบ่แตกแล้วก็เวลามันโป่งยอดพร้อมเขาสิเขาสิตื่นโต
ฟังฟังบอกว่าเพิ่นแนะนำผมมาถึงตัวนี้เลย
ตื่นโตเอาเอาไปนี่ไปรีใบมันออก บอกว่าเอาต้นน้อยต้นน้อยก็มีนี่เบี้ยน้อยก็มีเขาเจ้าบ่อยากเอาเขาจะอยากได้ต้นใหญ่
ข้าวก็อยากได้ต้นเพราะมันมีหน่วยแล้วนะ
โอ้ยต้นมีหนวลแล้วมันก็ย้ายย้ายออกไปเพราะว่าย้ายออกจากกันมองเทศแทงน้ำมาละ
เห็น ยอดมันบ่
แล้วเลยย้ายออกไป
หาแนวมาสุกถุง
นี่แหละครับนี่
เอาถุงมาเอาอันนั้นมาห่อเอา
ยอดมันหมากมันจะมาก็เป็น
หล่อมาก
เอาผ้าสแลนมาห่อ
หมาก
ข้าเจ้าอยากได้อันต้นใหญ่ บอกเอาต้นไม้ก็บ่อยากเอา ข้าเจ้ามักวิธีลัด
ไอ้ความว่าไม่อยู่มันดันกันไป
คนออกกว้างๆแน่มันค่อยได้นั่นเลย
ว่า ร่างกายร่างกายกัน
มักต้นใหญ่ เคียเตอร์น้ำกันนั่นล่ะ เคียเคียเตอร์อัน ล้านวิวล่ะนี่ <laughs> เคียเตอร์ล้านวิวโอ้ยอันอัน มึงดู ก็ไปปลูกข้าวเดียวก็เป็นดอกแล้วเหรอต้นใหญ่
ป่านมีคนงานเป็นสิบคน
คอยเลยหลงเข้าบอกย่ำนี่ดี
มันบ่เหี่ยวติ
เออ
ย่ำย่ำนี่หมายถึงว่าหนึ่งเบามันบ่แตกแล้วก็เวลามันโป่งยอดพร้อมเขาสิเขาสิตื่นโต
ฟังฟังเจ้าของสวนเพิ่นแนะนำผมมาถึงตัว
ตื่นโต